เมื่อก่อนนะฮะเงินคำว่าเงินรายได้เพื่อบำรุงรักษาอุทยานเนี่ยมันจะมีหมวดเดียวก็คือหนึ่งนำมาใช้เพื่อ เพื่อเพื่อได้ตอบแทนกลับมาแต่ในนั้นมันไม่สามารถที่จะใช้กับ บุคคลได้ อย่างเช่น เรื่องของสวัสดิการนะฮะดูแลเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเรามีเงินที่มันเป็นระบบ นะฮะตรงนี้กฎหมายใหม่ได้กำหนดไว้ว่าให้มีหมวดเงินในการ อนุรักษ์ทรัพยากรเอาไว้ก็สามารถใช้เงินหมวดนี้มาใช้ตอบแทนกับตรงนี้ได้โดยมีเรทอัตราที่สามารถเบิกได้ มันก็จะเป็นการเพิ่ม กำลังใจให้เขาพอเพิ่มกำลังใจให้เขาแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานมันก็จะเพิ่มเข้าไปด้วย
เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน